สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ ICU เป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆนักศึกษาและชาวพระจอมเกล้าลาดกระบังไปพบกับสิ่งที่แปลกใหม่และน่าสนใจภายในรั้วพระจอมเกล้าลาดกระบังของเรากันค่ะ และในวันนี้ค่ะ รายการ ICU จะพาไปพบกับเยาวชนคนเก่งค่ะ ที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่ากิจกรรมเพื่อส่วนรวม โดยเขานะคะได้นำทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ได้เข้ากันอย่างกลมกลืนค่ะ ซึ่งมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้เห็นถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเยาวชนกลุ่มนี้ จึงได้คัดเลือกนักศึกษาจากสถาบันระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือนักศึกษาจากพระจอมเกล้าลาดกระบังของเราค่ะ และในวันนี้ค่ะ เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในเยาวชนคุณภาพของพระจอมเกล้าลาดกระบังกับทุนการศึกษา ทุนเยาวชนคุณภาพประจำปี 2553 เพราะอะไรเขาถึงได้รับทุนนี้และการเป็นเยาวชนคุณภาพนี้ต้องทำยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสถิธรรมสังทอง หรือว่าภูนะครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นรางวัลเยาวชนคุณภาพประจำปี 2553 นะครับ ซึ่งได้รับจาก มูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2553 ครับ ในการรับทุนครั้งนี้นะครับ จะพิจารณาจากผลงานของนักศึกษาทั่วประเทศนะครับ ในการทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคม นอกจากรางวัลทุนของนักเรียน เยาวชนคุณภาพนะครับ ก็จะมีรางวัลเกี่ยวกับผู้ที่ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติในสาขาต่างๆนะครับ เราก็จะเห็น ตัวแทนของภาคสาขาต่างๆ ที่เขาทำผลประโยชน์เพื่อประเทศทำให้เรา มีแรงผลักดัน จากนักศึกษาตัวเล็กๆครับ ก็จะมีกำลังในการพัฒนาประเทศชาติได้ต่อไป ผลงานที่ภูส่งเข้าไปนะครับมันค่อนข้างเป็นการบูรณาการจากการแข่งขันหุ่นยนต์ที่ภูได้ไปแข่งขันนะ ในระดับชาติแล้วก็นานาชาติแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมา เพื่อ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็สถาบันเนี่ยครับแล้วยังนำความรู้เหล่านั้นที่ได้รวมทั้งประสบการณ์ครับเอามาสอนให้กับน้องม.ปลายทั่วประเทศครับซึ่งจัดเป็นค่ายหุ่นยนต์ขึ้นมาชื่อว่าค่าย iBot ซึ่งจัดขึ้นมาต่อเนื่องเป็นปีนี้เป็นปีที่3แล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่กรรมการน่าจะเห็น ถึงประโยชน์ตรงนี้ครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับกับ ผลงานที่ได้ทำมาตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ได้อยู่ที่นี่ครับ รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจในการให้เราได้ทำผลงานเพื่อสถาบันเพื่อประเทศชาติของเราต่อไปนะครับ ก็อยากฝากให้กับน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นชั้นปีที่1 2 3นะครับ คือ เรามาอยู่ที่นี่ครับอยู่สถาบันแห่งนี้ครับอยากให้คิดว่า เราจะทำอะไรเพื่อสถาบันครับอย่าคิดแต่ว่าเราต้องการเราจะได้อะไรจากสถาบันแห่งนี้ ครับผมก็ อยากให้ทำความดีต่อไปเรื่อยๆครับถึงแม้บางครั้ง ผลตอบรับมันจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าเรา ทำดีไปเรื่อยๆพยายาม ทำสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบไปเรื่อยๆครับสักวันหนึ่งผลตอบรับมันจะเข้ามาหาเราเองครับ
และสำหรับทุนเยาวชนคุณภาพประจำปี 2553 ซึ่งนอกจากจะได้รับทุนการศึกษาพร้อมใบประกาศเกียรติคุณแล้ว ยังได้รับการบรรจุรายชื่อเยาวชนคุณภาพเข้าสู่ทำเนียบเกียรติยศของมูลนิธิเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปด้วยค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะของเยาวชนพระจอมเกล้าลาดกระบังที่ดีอีกหนึ่งคนค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่รายการ ICU ค่ะ ได้นำมาเสนอให้ชมกันสำหรับครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนหรือว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจรายการ ICU นะคะ จะไม่พลาดในการนำมาให้ทุกๆคนนะคะ ได้ชมกันค่ะ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ ICU สวัสดีค่ะ